สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมเอ่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะพอดีพอเพิ่นโทรมาตอนเย็นๆค่ะอ่าน้ำเชียร์ก็สิเอาไปออกอากาศพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชมวันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อชลบุรีเด้อค่ะเลขล่างงวดว่าหันเพิ่นว่างเลขล่างหนึ่งกับสองค่ะท่านผู้ชม หนึ่งกับสองพอประกบคู่ อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมขามหนึ่งหกหนึ่งห้าเนาะค่ะ ค่ะเอ่อ เลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งพอมีสองตัวหนึ่งกับสองเข้าไปที่หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็ถือว่าคันได้สองตัวล่างขันเข่าแบบนี้ก็ถือว่าดีเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะอยากให้พอเดินยาวๆคือจังเลขบนของพอค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อชลบุรีน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพอที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
เอา อ่าอ่าอ่า
ได้หยังกินแลงพ่อ
แต่เขาซื้ออหย่างนะ
โอ
เห็นว่าไอ้ตำน้ำพริกนมน้ำพริกอหย่างเนี่ย
้ค่ะ โอ้น้ำพริกหนุ่ม
เฮ็ดเบิดมื้ออืม
เฮ็ดเอาบ่พ่อ
เฮ็ดเอา
โอ
ถ้าไป้ซื้อตลาดแล้วมันบ่แซ่บ
นั่นโอ้เป็นแต่จังซี่ล่ะพ่อแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่คือกัน บ่กินของตลาดเด้อพ่อ
อืมโอ้ยโลกนี่บ่บ่นั่นแหละมันแอนตี้อะไร บ่บ่มันบ่กิน
โลกนี้บ่กิน
อืม
<laughs> กินแต่อั่นเรือนอยู่เรือนเฮ็ดเอาเนาะพ่อ
แม่นแม่มันก็จนขี้คร้าน
ค่ะพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สิคันบ่ เป็นคือพ่อหั้นล่ะค่ะสิบ่ซื้อกิน อันซื้ออยู่ซื้ออันของมาเฮ็ดกินอยู่เรือนเราเนาะพ่อ
อืม อืมถ้าบ่มีหลายขี้คร้านถ้าก็ทอดไข่ไข่ดาวเด้อไข่เจียวแล้วก็กินกันแล้วแล้วเว้ย
ค่ะ
บ่ยาก
อืมค่ะ
อืม
เอาพ่อบาดนี้น้ำเชียก็สิตามเลขล่างนี่บาดงวดว่างหันนี่ว่างสองตัวแม่นมากพ่อ ค่ะ
อืม
หลังจากแต่กี้มีสี่ตัวเนาะพ่อ มีสี่ตัวแต่ว่าพ่อก็ว่างเป็นหลักค่ะ
อืม
อ่างวดว่างหันหนึ่งกับสองเข้าที่หนึ่งพ่อข้ามหนึ่งหกหกหนึ่งไปแล้วค่ะท่านผู้ชมไปใส่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง <laughs> โอ้ค่ะ
นี่งวดนี้ก็เขาท่าอยู่
เอา งวดนี้เข้าท่าก็งวดว่าหันนั่นบ่พ่อ
เออเขาท่าอยู่
ค่ะ
มันงวดที่เราเป็นหลงมันมันดังโพดมันเลยบ่อยากที่ไปนั่นเขา
ค่ะ
อืม
เอาพ่องวดนี้เฮาได้ตัวไหนค่ะเด่นล่าง
เหรียญล่างหนึ่งสี่ห้า
ได้สามตัวบ่พ่อ
เดี๋ยวที่ตัดให้
หนึ่งสี่ห้าค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันมันสนของไอ้น้องปากกายที่ก็หามันบอก
อืมค่ะ
เออหมดที่แล้วหมดที่แล้วมันสนกันหนึ่งกับสอง
โอ้ค่ะ
แต่ทีนี้ในในสูตรพอเนี่ยพอได้พอจับได้หนึ่งกับห้าดิ
ค่ะหนึ่งกับห้า
อืมเออหนึ่งกับห้า
อันตอนนี้มักหนึ่งกับห้าบ่พ่อเน้นไว้
บอในสูตรอะมันมันมันไปสนกันมันมีหลายสูตรมันสนได้หนึ่งกับห้า
อ๋อ ค่ะ
อืม
หนึ่งกับห้าค่ะเพราะงวดนี้ได้สามตัวแล้วค่ะหนึ่งสี่ห้า
อืม
ชนพี่ประไกสี่กับห้าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ส่วนโตเนี่ยส่วนโตเนี่ยส่วนสูตรของเจ้าของเองเนี่ยได้หนึ่งกับห้า
ค่ะหนึ่งกับห้า
อืม
ประกบคู่พ่อป่ะเนี่ย
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หกห้า
หกห้า
พิเศษสองหนึ่ง
พิเศษสองหนึ่งค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่
ห้าห้า
ห้าห้า
เน้นห้าตัวเดียว
ค่ะอันนี้พิเศษด้วยค่ะท่านผู้ชมพิเศษเน้นห้าเน้นเน้นยัง
วงกลมวงกลมไปที่หลักห้า
วงกลมไปที่หลักห้าก็คือเก้าห้าอ่าศูนย์ห้าหกห้าและห้าห้าเนาะพ่อ
อ่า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 
สี่คู่แล้วค่ะท่านผู้ชมสี่คู่ค่ะเก้าหามาแน่แม่
<laughs> เลขสวยนะเลขสวยนะ
<laughs> เก้าหามาแน่แม่
ไอ้พามันเป็นอย่างที่ถ้าพวกเก้าม้าเนี่ยบอกว่าข้างล่างข้างล่างทุกมันในเครื่องเดียว
ค่ะ อืมค่ะพ่อ
ทุกทุกงวดทุกงวดสังเกตบนงวด
ค่ะ
อืม
เก้าหานี่สิมาแต่ต้นปีเลยเนาะพ่อเนาะ
แปลกอีนี่เนี่ย
ค่ะจังใดก็มาล่ะค่ะท่านผู้ชมเก้าหาค่ะ
<laughs> ระวังเด้อเก้าห้ากับศูนย์ห้าเนี่ย
เก้าห้า
เออถ้าสูงสุดกะเก้าถ้าลงต่ำสุดกะศูนย์
ค่ะ
อืม
เก้าห้าค่ะท่านผู้ชมกับโอ้พ่อปีที่แล้วบ่มีหาหาดิเนาะพ่อ
ก็ถึงว่าเนี่ยนี่นี่มันได้มากมันมันมันเด่นตัวเดียวเลยคือหาหาสนหลายสูตรอะ
อืม ค่ะปีที่แล้วไม่มีห้าห้าปีนี้กะโอ้หาหานี่ออกยากอยู่เนาะพ่อ
จักแล้วกันไว้อย่างสั้นละกันเสีย
ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยมักเอ่อเก้าห้ากับเก้าสี่ดิพ่อ
อืม นั่นละเอามาก็เอาแต่ตัวซีมันมีโยนบอลมันหนึ่งสี่ห้าน่ะ
มัก พ่อจับให้อยู่พ่อประกบคู่ให้อยู่เก้าสี่ค่ะ
อืมมันเป็นตัวร้องไป
ค่ะชุดพิเศษค่ะ
อืม แมนแมนแมน
ค่ะมักค่ะท่านผู้ชมเอาพ่อบัดนี้อันใกล้ๆมืออ่าพ่อเน้น เอ่อสามตัวให้อีกกับสองตัวบนให้อีกเนี่ยเด้อพ่อ
อ่าอ่า
ค่ะใกล้ๆมือน้ำเชี่ยสิไปตามพ่ออีกงวดว่าหันเพิ่นให้เลขบนสองคู่เด้อพี่น้อง สองคู่ค่ะว่างหลักร้อยผิดซื่อๆค่ะ ว่างซั่น
วันนี้เอาวันนี้ก็จะเอาสักสามคู่เนาะ
เอาคือ ทอตะเก้าก็ได้พ่อเน้นๆเลยค่ะ
เน้นๆเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
โบโบแปดกับเจ็ดนี่แหละ
แต่ว่าพ่ออย่าลืมสองตัวบนไม่ต้องกลับให้น้ำเชี่ยนี่เด้อ
ได้ได้ถ้ามันมามาตรงๆรถนะ
แต่ว่างวดว่างหัน งวดว่างหันเฮาหลุดเนาะพ่อ
รถอย่าง
อันอ่ะสองตัวบนไม่ต้องกลับอันแม่พ่อ
ว่ามันเป็นตรงๆตัว เจ็ดเก้าเด้
อัน บ่แม่นอัน ชุดสองตัวบนนั่นแม่ ที่ที่เห็นมันออกแปดห้าลงล่างอันแม่พ่อ
อ๋อพ่อบอกว่างวดนี้มันมันบ่มันบ่ค่อยไงมันบ่บ่อยู่ดอก
ค่ะ
ว่าไงข้างเทิงอ่ะติดลงข้างล่างนี่แหละอืม
แล้วกัน เก้าแปดมันลงล่างอันแม่สองงวดอันแม่ ค่ะชุด
มันเป็นหวยถึง
ชุดนั่นเด้อค่ะท่านผู้ชมอันแต่ว่าเลขบนเพิ่นเข้าปกติค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ชุดชุดนั้นมันมันแบบว่างวดว่าหันมันพลาด ค่ะเลขเลขมีหกคู่บางเที่ยพอก็ให้ห้าคู่ ค่ะตัวตรงที่ค่ะท่านผู้ชมน่ะนะ
เออลงตัวตรงนั่นแหละทั้งทั้งทั้งล่างแต่ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิดเลย
ค่ะ อืมแต่แต่ว่างวดว่าหันนี่พ่อถิ่มสูตรสองเนาะพ่อ
<laughs>
โอ้แม่นอีหลีค่ะถิ่มสูตรสองบ่เอาเลยค่ะ พ่อพ่อเห็นคลิปไป ดับหลายดิพ่อ <laughs>
โอ้ยดับแต่ทั้งดับเถอะ
ค่ะ
ฮะ
จังใดก็สิท่าพ่อเอ่อย้ำให้อีกเด้อพ่อ
แมนแมนแมนอ่า
ค่ะ อ๋อพ่อน้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
อ่าอ่าอ่าโชคดีโชคดี
ค่ะขอบพระ ขอบคุณพ่อหลายๆสวัสดีค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอ่างวดนี้ได้สามตัวเด้อค่ะ หนึ่งสี่ห้าเพิ่นมักหนึ่งกับห้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งกับห้าประกบคู่เก้าห้าศูนย์ห้าหกห้า อ่า สองหนึ่ง ชุดพิเศษนะคะท่านผู้ชมชุดพิเศษเพิ่นให้สองหนึ่งเก้าสี่ห้าห้า ค่ะท่านผู้ชม สองหนึ่งเก้าสี่ห้าห้าชุดพิเศษค่ะ เพิ่นเน้นราคาเด้อค่ะเก้าห้าศูนย์ห้าหกห้าห้าห้าค่ะ ปีที่แล้วห้าห้าไม่ออกค่ะท่านผู้ชม ค่ะปีที่แล้วบ่ออก เก้าห้าก็ออกแต่ต้นปี ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะน้ำเชี่ยก็มักอยู่ดิค่ะเก้าห้ากับเก้าสี่พอ เพราะว่าน้ำเชี่ยก็ฝันดีเนาะที่พี่น้องอ่าเห็นนั่นล่ะที่น้ำเชี่ยเว้าให้ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเพราะว่าอ่าตัวเลขนี่พี่ฝน พี่ฝนนครพนมเพิ่นจะมีที่เด็ดมาให้ค่ะเลขซ่องวันที่ อ่า สามสิบนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขซองวันที่สามสิบเพิ่นว่าเข้าเกือบทุกงวดค่ะเพิ่นอยากให้น้ำเชียลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะ แล้วพี่ฝนเพิ่นจะมีเลขปูเพิ่นเลขสายของพี่ฝนนะคะท่านผู้ชม ค่ะเม็ดเดียวสามตัวงวดว่าหันนี้ อ่า เข้าเจ้าก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวน้ำเสียสิลงให้ค่ะพี่ฝนนี่เพิ่นก็มีเลขอ่าซองเลข วี ไอ พี คือจังพี่น้องที่ติดตามน้ำเชียอยู่กรุงเทพเนาะค่ะพี่น้องจะจำได้พี่ฝนนี่มีมีมี อ่าสายของพี่ฝนหลายคือจังแม่อ้อยนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวน้ำเชียลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ